สรุปมีรายการยังฤทธิเทวดา
น่าจะ
สรุปว่ามีรายการยัง
น่าจะสิบสี่สิบห้าครับ
สิบสี่หรือสิบห้า
ไม่ไม่
คู่ชกคู่ชกคือใคร
ยังไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้
ไม่แน่นอน
เออเห็นว่ามีสอง choice
ครับ
choice แรกมีสองข่าว
ครับ
ข่าวแรกเป็นชูเจริญชูเจริญนี่เจอกันมากี่รอบแล้ว
น่าจะสามรอบครับ
สามหรือสี่
ไม่แน่ใจครับจำไม่ได้สี่มั้งครับ
อ่า แต่เราเราชนะหนึ่ง
อืม
แล้วที่เหลือก็ก็แพ้เขาใช่ไหมครับ แล้ว อีกคนหนึ่งที่เป็นข่าว
ฉมวกทองครับ
ฉมวกทอง ฉมวกทองเคยต่อยไหม
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยต่อยเออเออเออ ดูว่าฉมวกทองน่ากลัวไงบ้าง
ก็ ก็น่ากลัวนะครับ
เป็นเข่า
แล้วก็เป็นมวยเข่าครับ
ดื้อ
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็กระดูกรุ่นพี่เราตอนนี้น้ำหนักน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ครับ ไปปล่อยเจ็ดสิบสองครับ
เจ็ดสิบสองถ้าให้ชกนี่ชกพิกัดเท่าไหร่ดี
ร้อยสี่สิบสี่ครับ
สี่สิบสี่ก่อนเนาะ
ครับ
เออน่าน่าจะสวยที่สุดสี่สิบสี่
ครับ
สี่สิบห้าได้
ได้ครับ
สี่สิบสามได้ไหมไม่ได้ตึง
ไม่ได้ครับ
เออเออมาอยู่เพชรยินดีกี่เดือนละ
มาอยู่ได้ประมาณเกือบเกือบเดือนครับ
เกือบเกือบเดือนรอบก่อนนั้นก็มาแล้วรอบหนึ่ง
ครับในโควิด
แล้วก็โควิดก็เลยกลับบ้าน แล้วก็รอบนี้มาเดือนกว่าแล้ว
ครับ
ยังไม่ได้ชกเลยนะ
ยังครับ
อ่าอ่าสิบสี่สิบห้านี่แหละเดี๋ยวดูคู่มั่นคู่หมายก่อนว่าเป็นใครใช่ไหมครับเอาฝากแฟนมวยอีกทีนึง
ครับ ครับก็ฝากแฟนมวยช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดทุกไฟต์ครับ
อ่าครั้งแรกในสีเสื้อของแชมป์เพชรยินดีนะครับถ้าให้เลือกนี่เลือกใครระหว่างฉมวกทองกับชูเจริญ
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับ
ได้หมด
ครับขอแค่มีรายการต่อย
อ่าเรือเวทีไปกี่เดือนแล้ว
ก็โควิดก็โควิดสี่หรือห้าเดือนเนี่ยครับ
อ๋อไม่ได้ต่อยห้าเดือนแล้ว
ครับก็
อ่า
มวยก็งดหมดเลยครับพี่
อ่าห้าเดือนนะที่หายไปไฟต์สุดท้ายต่อยไว้กับ
เฟอร์รี่ครับ
ที่ช่องเจ็ดสี
ครับ
วันนั้นแพ้แบบอ่า โอเคขอบคุณครับ โอ้ดูกล้ามท้อง เนื้อตัวดีมากนะครับฤทธิเทวดา ยี่สิบสองเหรอพี่จริงเหรอ เลื่อนไปยี่สิบสองแล้ว เลื่อนไปยี่สิบสองจริงวะเนี่ยพี่แซวเล่นเปล่า ไม่ใช่แซวด้วย ซ้อมต่อ เลื่อนไปยี่สิบสองครับฤทธิเทวดาครับ โอ้ คือจะขึ้นช่วงต้นๆไม่ได้เพราะว่า อืมรายการที่เป็นแบบมวยคู่ใหญ่ๆอ่ะ ชื่อบิ๊กเทก็เทไปเทไปเดือนตุลาหมดเลยนะครับเพชรยินดีในงานสัญจรไปที่บุรีรัมย์ครับ แน่นอนว่านัดซุปเปอร์ไฟท์ ช่วงตุลาเนี่ย ก็ก็จะมีฤทธิเทวดาด้วย แต่เดี๋ยวดูครับว่าจะเจอกับใครนะครับ ระหว่างฉมวกทอง กับ เกลอเก่าที่เคยเจอกันมา ไม่ไม่ไม่สามก็สี่รอบนะครับกับกับชูเจริญครับ หกสิบสองนะครับน้ำหนักปล่อยของฤทธิเทวดาล่าสุดครับ ร้อยสี่สิบสี่ร้อยสี่สิบห้าเนี่ยชกได้ สี่สี่สี่ห้าชกได้ แต่ตะวันฉายไม่เคยเจอเนาะ เฮ้ยแต่มีข่าวเหมือนกันเนาะเออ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  น้องเขาเป็นไงบ้าง
เก่งครับ
เร็วไหม
ก็ ทุกครบเครื่องครับ
ครบเครื่อง ดูว่าใครเร็วกว่าเราเราหรือเขาเร็วกว่า
ไม่รู้ครับ ต้องลองต้องลองก่อน
<laughs> ต้องลองต้องลองชั่วโมงนี้ก็มองไม่ออกเหมือนกัน น้องเขาก็ดีขึ้นมานะครับ ส่วนฤทธิเทวดาก็หลายคนก็ทราบชื่อเสียงเป็นอย่างดีอยู่แล้ว